ยังเต้นอยู่บ่หัวใจนี่
เต้น
ข้างในหัวใจข้างนี้บ่ เออข้างซ้ายเนาะ ใช่ อ๋อยังเต้นอยู่นี่ตับตับอยู่นี่โอ้โหโง่โอ้ดึกที่นี่ อ๋อ เบิ่งลงขีดเด้อ เอาได้แล้วฮะ อืม ขีดเลยเฮ็ดแบบสิ
เออพอแล้วอันนี้อ่ะเออ เราก็เป็นอยู่ได้หากแต่ว่าเคยเลี้ยงน้องแต่เก่า
เออเยอะ
บ่เคยอะไร
<laughs> โยกโยเกียดใช่กันละ
อืม ไหน ป๊อเกือบพกค่อยเลยเนาะ เอาพี่น้องเนาะวันนี้ก็เปิดกล้องมาป้าโธ่ ท้องฟ้าแจ่มใสเนาะพี่น้องเนาะอากาศโปร่งโปร่งพี่น้องเอ้ย เอาบัดนี้เนาะก็ถือว่าบ่ให้อ่าติดให้คัดแล้วล่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ยสำหรับทาง อ่าน้องต้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่ากราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาพบมาเจอกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะกับบ่เสียง เป็นเวลาตอนนี้ก็ถึงเที่ยงนี่แหละพี่น้องเนาะพอดีบ่เสียงก็เพิ่งมาเตอูพี่น้องเนาะเอารถเข้าไปซ่อมเบิดไปสามล้านปลาย อ่าเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนคลัตช์เนาะพี่น้องเนาะหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะว่ารถนี่แล่นซุมื้อนะพี่น้องเนาะก็เลย อ่า เปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะพอดีก็สิได้นำ อ่าทางน้องต้าเนาะกับทางที่แม่ๆเพิ่นมานำกันเมื่อวานนี่แหละพี่น้องสิเมื่อส่งเพิ่น อ่าอยู่บ้านเพิ่นแหละบัดนี้พี่น้องเนาะก็ทั้งแม่และลูกก็ปลอดภัยเป็นอย่างดีเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็ ป้าโธ่เอาเนาะมาแสดงความยินดีนะเพิ่นอ่าทางน้องต้ากับพร้อมด้วยครอบครัวทางบ่นุ่มนำกันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ลูกชายโทนเด้อพี่น้องเนาะอ่าเป็นจังไดดีพี่น้องเนาะเอาว่าบ่เสียงก็เบิ่งแต่ในรูปเนาะทางน้องอ่าน้องโมเพิ่นส่งมาให้เบิ่งเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งรุ่นนำกันจนฮอด อ่าสี่ทุ่มห้าคนอ่าห้าทุ่มเมื่อคืนนี่ก็บ่เสียงกับทางอ่าบ่ดีบ่ยาวเนาะพี่น้องเนาะ อืมก็เลยบ่ไหวพี่น้องพากันกลับก่อนเนาะเพิ่นคลอดก็สิช่วงประมาณอ่าสี่ทุ่มปลายๆเศษๆนี่แหละพี่น้องเนาะ ไปเนาะเดี๋ยวไปถามไปพูดไปคุยนำกันก็เบิ่งว่าทางแพทย์นี่เพิ่นสิให้เดินทางอ่าเมื่อเมื่อไหร่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางอ่าแม่และลูกนี่ก็รู้สึกว่าแข็งแรงดีนะพี่น้องเอ้ยเอาเนาะพุ่นแหละไปเข้าไปรับไปชมเบิ่งนำกัน อืม ป้าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะกระเป๋ายายคักแท้ยายนี่บ่ เปิดกล่องมาเอาสบายดีเด้อ
โดยสบายด
อยู่ดีมีแฮงเนาะบัดนี้
ี
โอ
เป็นจั่งใด้
ย
โล่งอกโล่งใจแล้วบ่
ดีมกดีใจแล้วลูกวิทย์ยกวางระบาดนี้
<laughs>
ทอดดีสีขาวแหละให้แน่
อ
มารักืษาอยู่บ้านเฮาอีก
ม ใครอยู่ดอกบัดนี้เนาะ
น้ำห้อนน้ำอุ่นนี่แหละใครอยู่ดอก
อ่า
ออกเวทออกวางเลยเนาะตู้เนาะ
เออ
อื
หลัง
อ่าเนาะเอาทางน้องโมขออนุญาตอันนี้ อ่าไมค์ก่อน
สัมภาษณ์คนนี้ได้พูด
เป็นนี่ใดเนาะคือว่า ยังบ่ทันได้นอนอยู่เด้นี่ก็
โดย
บ่
จากเมื่อนอนเดี๋ยวเราอะ
บ่ไหวเด้นี่เนาะ
จนเป็นหวัดแล้วนี่
อ่าบ่ได้นอนจนเป็นหวัดเป็นไอ
พากันนอนตากหมอกให้ไป
โดย
เอ
เลย
อยู่ในเต็มบ่ตู้เมื่อคืนนี้บ่ได้เข้ามา
อ
มันแบบมันฮ้อนแหละพากันอยู่นี้เขาไปจอบเอา
โอ้มันฮอดนอนบ่ได้
อื
นอนบนนอน
ม หน่อยเอาสามารถชายนี่จักหน่อยพอดีเอารถเข้าอู่ เบรกเบิด เบิดไปสามล้าน
เจ้าเบรกเบิด
สามล้านสามกับเจ็ดสิบพัน
ข่อยเอารถไปเช็คมื้อนี้เพิ่นบอกว่า อันนั่นเด้น้ำมันมันแตกอะเด้มันอันมันแตกน้ำทรายนะเพิ่นบอกว่าถ้าเป็นน้ำเทาโบหั่นประมาณสี่หมื่นบาท
โอ้
เพิ่นให้เอาไปซ่อมมื้อนี้ให้ไปซ่อมมื้อนี้เพิ่นว่าประมาณสองมื้อ
ใช้เวลา
จังได้แต่ว่าวันนี้ข่อยเลยโทรหาน้องโมแหละน้องโมว่าเพิ่นให้กลับมื้อนี้ จังไดก็ไปเบิ่งหน้าร้านก่อนว่าบื้นมื้อจะเอาไปไว้สองมื้อพู้น
อื ม จักมันยังมายาอยู่ท้ายรถน่ะอะไรเก่าที่เพิ่นออกมาแล้วอยู่นี่ก็ <laughs> ก็เลยมาเอ้าเนาะเป็นนี่ได้อยู่ดีมีแห้งทางอันแม่และลูกเนาะ
โดย แข็งแรงหมดทั้งแม่และลูก
แข็งแรงเบิดอยู่ตอนนี้พักฟื้นอยู่ไสตอนนี้นะ
อยู่ห้อง
อยู่ห้องมันรวมแล้วว่าหกเดือน
ห้องศูนย์รวมบ่
แม่นห้องส่วน
โดย
โอ้คันอยู่ห้องศูนย์รวมนี่อาจจะบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยซะเนาะมีแต่ว่า
รวม เพิ่นก็ แม่นแต่เพิ่นถ่ายหน่อยหนึงที่นี่เพิ่นน้องแพทย์เพิ่นก็บอกว่า
อืม
ขอโทษเด้อบ่อยากให้ถ่ายปานใดเฮาก็เข้าใจเพิ่นเนาะเพราะมันเป็นห้องส่วนรวม
โอ้ อืมๆเอาสารถ้าว่าพออันแม่และลูกแข็งแรงก็ สิพากันกลับเลยบ่บัดนี้
รับแล้ว ขอแต่น้ำแผดน้ำหมอที่นี่ว่าไปขอใบแจ้งเกิดเพิ่นว่าไปซื้อเอามาแล้วสิเขียนให้ เขียนให้แบบยังอยากได้ใบอันหอกให้หมอด้วยค่ะ
ใบแจ้งเกิด
เออ
อ่าใบห้องหมอเนาะมีสองใบนี่แหละ
อืม ให้สองใบนี่แหละ
ได้มาแล้วบ่น้องโม
ได้แล้วใบแจ้งเกิดได้แล้ว
ได้มาแต่มาแจ้งเกิด
อ๋อ
แต่ใบของหมอแล้วยัง
ใบหมอเพิ่นยังบ่ได้เซ็นให้ได้บ่เชีย
โดยใช้เบิ่งอยู่หะ อ๋อเพราะว่าท่านได้ออกเลยเนาะ
แม่น
มาทันได้ออก
อ๋อเอ้าคันว่าสิเดินทางนี่ก็ไปให้เพิ่นเซ็นนู่นแหละไปเมื่อแหละ
นั่นแหละ
แม่น เพราะว่าไปถามเบิ่งเพิ่นอีก
คันว่าบ่ได้มีหยังเนาะคันว่าพ่อแม่เราแข็งแรงเลย
เพราะว่ารุ่นก่อนเพิ่นก็ว่าให้เมือได้จั่งซี้นะ
อืม
อ่าโอ้นี่ขออนุญาตเด้อพี่น้องน้ำหนักเท่าไหร่ คนน้อย
สองโลเก้า
สองโลเก้ากรัม
สองโลเก้า
สองโลเก้าอ้าโตนี่เลยพี่น้องเอ้ยสองเก้าเลยนี่เนาะ อืมอันนี้ใบแจ้งเกิดใบน้ำหนักอย่างใบ
บอกเลขบ่
อยู่นี่ครบเลย
บอกเลขบ่สองเก้า
สองเก้าเด้อพี่น้องเอ้ยสองเก้าเก้าสอง <laughs> อืมเนาะ อืม เป็นได้ซะ ก็มีแต่ว่าคันแข็งแรงก็มีแต่ว่าเมื่อและทั้งบ่เสียงแล้วก็ทั้งสบุญก็สิได้นำพาเมื่อเนาะเพราะว่าสองคันพอดีก็สิได้เบิด
แม่น คันพอดี แล้วได้ไปทางพ่อมามื้อนี้นะ อ่า
อืม
ถามน้องโมว่าไอ้เพิ่นให้ออกได้เอ้ยเอ้ยว่าอ่าแม่นกลับมาเลยเพิ่นน่ะ
แม่น
โทรหาทางบ่เสียงว่ามีคันเดียวก็เลยลงมาบัดนี้
อืม
โดย
ว่าคันเดียวนี่
เพราะว่า
บ่เบิดเด้
บ่เบิด
นะ
แม่น
ถ้าเบิดก็แบบแหย่นั่นนั่งข้างหลังพอดีสุกว่ะ
ตอบฮอด
โอ้หกคนพู้นเนาะแล้วก็คนน้อยอีกเด้ซะมันบ่เบิดแล้ว
คนน้อยแน่ ต้องนั่งแบบสบายแน่
อืมเพราะว่ามันก็เดินทางไกลจากนี่เมื่อบ้านก็โอ้เกือบเจ็ดแปดสิบลักผู้ใด เอาเรื่องอยู่เดะอากาศร้อนอ้าวซ้ำ
ก็เอาเน่าเลยสิเป็นไข้ย้อนได้เนาะคนบ่ได้นอนแบบไปนอนนั่งตากแดดบัดนี้
อืม เป็นไข้เป็นหวัดซ้ำ อืมแต่ว่านี่ยังบ่ได้นอนบ่ได้นี่เนาะ
บ่แล้ว
หนึ่งสองใช้อีกอัน
หมอนก็บ่ได้เอาจากบ่คืนนี่วะ
โอ้ นอนอยู่ใน
วานนี่
เออ
บ่ได้เอาหมอนมาหยังเลยบ่เอาแต่สาด
ไปลงนอนนำแม่ป้า
สิล่มเลยน้องโม
<laughs> คนหนึ่งเราจน
ตาลอยเลย
ตาตาลอยเนาะ
เราจะเอิ้นยายแล้ว
กินแล้วบ่กาแฟ
โดยกินเลย
เออ
พากันกินอันนี้แหละมื้อเช้านี่ก็พากันไปกินอัน
กินเมื่อคืนนี้บ่ได้กินข้าวค้างจนสั่น
ข้าวเปียกเอาว่ะข้าวผู้นี้ก็แห้งไกลเพิ่นบ่กิน
อืม
หนักบ่กินว่าบ่อยาก อันแม่แม่ สวัสดสวัสดน่ะบ่กินว่ะ สิกินบ่นางเขาว่าเห็นอันนั้นลูกสาวว่าสิซื้อมาให้
อื
แม่นางวอนเด้
ม
สิซื้อมาให้ว่ะสิกินบ่ว่ะเขาก็เจ้าบ่กินน่ะสาวก็บ่กินลูกเอ้ยว่ะ
เป็นคนบ่อยากเข้าบัดนี้เนาะ
แม่นก็เลยพากันไปกินข้าวเปียกมื้อเช้า
เออ
บ่แม่นหยังบ่เชียงอยู่โรงพยาบาลบ่แม่นนั่นนะถ้าบ่แม่นอยู่ห้องส่วนตัวได้กินข้าวจักเป็นแนวใดเลย
เมื่อคืนนี้ก็เพนม
ส่วนหลายกินมีแต่แต่น้ำ
มันคิดบ่ยาก
บ่อยาก
เนาะ
ท่านบ่นังกะ
เลย
มันช่วงนี้มันกินข้าวบ่แซ่บ ถ้ากินมาแรงจำๆอยู่บ้านก็กินแต่น้ำลาย
อืม โดยโดย
น้ำมันเดียว
เนาะสะเอ้าสะอันเดี๋ยวอัน ทางบ่นุ่มก็อยู่ในพุ่นบ่
โดย
แม่นอยู่พุ่นแล้ว
ที่นี่นางอยู่นี่เราเผาได้นะบ่จ๊ะ
แม่น เข้าในแล้ว
ไปเข้าไปเบิ่งหน้าลูกเลย
โอ
ตื่นเต้นบ่วะ
้
เห็นหน้าลูกครั้งแรกตื่นเต้นทำเหรอ
เป็นได้มามาเอิ้นนะแม่เฒ่าไปเ
ยัง
เนาะ
ฮ็ดขี้ให้
อะฮะ
คนก็แล่นดงๆไปบ่ได้ใส่เกิบ ไปไปบาดนี้นี่
งั้นถ้าทางทางน้องโมไปอันคันว่าว่างก็ไป รบกวนให้ทางบ่นุ่มหมอออกมาแหน่
นี่เราออกมาแล้วนะ
ใช่
นี่ออกมาพอดี
เด้เด้เด้
โทรมาแหละเนาะ
อืม
โดย
เออไปดอกซะเนาะ
เอ้ยน้ำมาพี่บ่
มากะ
เรามาพี้ล่ะ
เป็นนี่ไดเนาะ
มาแล้ว
คือหน้าคือหน้าซีดแท้
คือชุโลงชงเลงแท้นี่พี่น้องเอ้ย
นอนนอนบ่หลับเด้
นอนไผก็
เออ
นอนที่ใดอะแม่เฒ่าไปปลุกให้นอนเบิ่งกัน
คันว่าเฮาเมื่อ นี่ก็ตอนแลงก็พักผ่อนเนาะ
เออตอนแลงก็ได้
รับซอยกัน
เป็นได้บ่ลูก
พักผ่อนแล้ว เปลี่ยนกันอยู่เมื่อบ้านหั่น
อามามามานั่งลงก่อนบัดนี้ อาเรียบร้อยเนาะมื้อคืนนี้เฮ็ดหยังมื้อคืนนี้
เฮ็ดหยังมันเข้าใจผิดกัน
ต้าต้าสองต้าเลยบ่
โดย
<laughs> เออสองต้า
ตาชนกัน
ต้าชนกัน
กับผู้ชายคือกันอีกเนาะ
ใช่คือกัน
ผู้ชายคือกันอีกป๊าโธ่เอออะสบายดีพี่น้องเด้อเนาะ อ่า
ว่าสิมาเอาอันนั้นไปชงนมให้เพิ่น
ฮะ
ถามดูที่หมอผ่าแล้วมันจะเห็นทางลง
อันอันใดก็
แนวไปชงนม
โอ้ยให้ให้แม่ไปถาม
อ๋อแม่นๆเอ้าเนาะเดี๋ยวอัน เพราะว่าก็คือแม่และลูกแข็งแรงดีนี่ก็มันก็บ่ได้มีหยังเลยพี่น้องมีแต่ว่า เฮาเมื่อบ้านเนาะเมื่อเฮ็ดวิธีบ้านเฮาแบบว่าอยู่กรรมหม้อไผหรือว่าสิเฮ็ดแบบใด
เอาบุญไปถามกับแม่เพิ่นก็เด้อ
โดยโดยเอ้าเนาะเบิ่งเบิ่งแยงนำกันเนาะ
เพราะว่า เคยอันเคยอันนั้นเพิ่นแล้ว
โดย
ถ้าว่าหมอบ่ให้เมื่ออาจสิตีหมอก่อน
แม่นนะอันเดี๋ยวถามทางแพทย์หมอเพิ่นก่อนเนาะว่าเพิ่นสิให้อยู่หรือว่าจั่งใดก็เพิ่นสิมีคำอธิบายออกมาดอกพี่น้อง ว่าคือทางแม่และลูกนี่แข็งแรงดีก็ อันนั้นก็บ่เสียงกับทางสบุญก็สินำเมื่อส่ง
โดย
เมื่อบ้านเฮาพุ่นละบัดนี้
โดย
ยังบ่ทันได้นอนเนาะเบิ่งนี่
ยังตาแดงอยู่ <laughs> นอนเล็กน้อย
ตาแดงบ่ บ่ว่าแต่แดงแล้ว ลอยบ่ได้เนาะ <laughs> โอ้ อ่ากินข้าวกินน้ำหมดแล้วเนาะ กินแล้วบ่เจ้า ข้าว
ยังบ่ทันกินข้าวเที่ยง กินกาแฟ
เที่ยง
ตอนเช้าไป
เลย
อืม เหนื่อยแล้วพี่น้องเบิ่งแยงนำกัน จนแจ้งพุ่นแล้วน้องหมูก็อยู่นี่แหละอยู่เลิศนี่แหละเนาะเมื่อคืนนี่ก็
เดินทุกคนก็นอนอยู่เดิน
<laughs>
กองกอง
<laughs>
อืม เอาเนาะเป็นจั่งใดถามความรู้สึกเด้ออยู่นี่แหละซะเนาะเป็นลูกครั้งแรกเป็นจั่งใด
ตื่นเต้น
ยังเต้นอยู่บ่หัวใจนี่
ตื่นเต้น
ข้างในหัวใจข้างนี้บ่ เออข้างซ้ายเนาะ ใช่อ๋อยังเต้นอยู่นี่ตับตับอยู่นี่โอ้หนูโอ้ดึกที่นี่ โอ้ แม่โดดิ อืม อ่าอุ้มแล้วบ่ลองอุ้มแล้วบ่
อุ้มแล้วจนอุ้มไปห่อหอนแล้วแถว
อุ้มแล้วเนาะ อื
<laughs> ไปจักหืดจักยา
ม <laughs> เลยอ่าทางทางน้องมูได้ใช่ ยังบ่เออ อ่า อ่า เดี๋ยวอันน่ะทางยาย ไปถามเบิ่งทางแพทย์ก่อนเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงปลายๆแล้วพี่น้อง ทางแพทย์เพิ่นว่าให้กลับก็สิได้นำเคลื่อน ไปแล้วบัดนี้เนาะ มาพูดมาคุยมาเบิ่งสถานที่นำกันแล้วบัดนี้ เป็นสิเข้าเป็นอันต้มหม้อไฟบ่คุณน้องหม้อกำหม้อไฟเนาะหม้อเวน ไฟดอกฟืนหลายอยู่เจ้าเฮ็ดไว้น่ะเต็มอยู่
โดย
อ่าปลอดภัยอยู่ดอก
สองหม้อ <laughs>
<laughs> สิบ่เมื่อยปานใดดอก <laughs> เฮาเตรียมไว้แล้วเนาะตู้
เนื้อย่าง
แต่หมอเพิ่นว่าอยู่ไข้แฮง
ฮะ
หมอเพิ่นว่าอยู่ไข้แฮงแบบอยู่ฟรีธรรมดานี่แบบ
กินยาเนี่ยบ่
บ่ คันอยู่แรงบ่ได้
หมอให้อยู่แบบอุ่นๆบ่ให้แห้ง
แม่น
อ๋อแม่นนั่นแหละแม่น อยู่แบบธรรมดา
น้ำก็แบบอุ่น ไฟก็แบบอุ่น
อืม อืม
ทำอิดว่านี่น้องหมอเว้าว่าออกมาบอกว่าคลอดแล้วเองก็ดีใจแล้วบัดนี้ออกมาอีกรอบสองบัดนี้มันบ่แม่นว่ะ
<laughs> เมื่อคืนนี้บ่
โอ้ยหงอยไปอีก
<laughs> ผมว่าแต่งอยแล้วคนอยู่นำกันนี่จนขาอ่อนก็มองเบิดพู้นแหล้วผู้ใดก็
มันสองสองสื่อ
<laughs> โอ้ <laughs> อ่ะเนาะเพราะว่าทั้ง อ่าพี่น้องก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะโล่งอกโล่งใจแล้วบัดนี้ก็ อ่าลุ้นนำกัน
เต็งก็ย้านถูกได้ผ่าก็พอแล้ว ย้านได้ผ่าออก
ย้านตอนนั้นได้หลายกว่าเนาะ
ย้านตัวนั้นนะ
อืม
ใครแต่เพิ่นบ่ได้ผ่าออกจักเทื่อ
อืม นี่แต่ว่าคลอดธรรมชาติเนาะ
โดย
มันผ่านี่ก็โยพี่น้องนับนับตั้งแต่มื้อนี้เป็นอาทิตย์พู้นใดเพื่อสิได้กลับบ้านนี่จังนั้นก็ เราต้องรอเบิ่งแผลอีก
โดย
แต่บ่ได้ผ่าหั้นแต่เพิ่นให้ได้ผู้เดียวนี้เพิ่นบ่ให้ได้คนต่อไป
บัดนี้นั่นคือ ให้ได้ผู้เดียวนี่บ่
แม่น
เอาผู้เดียวนี่นะ
ต่อไปนี่บ่ได้
บ่ได้ได้ก็บ่เอาบัด
เพิ่นบ่ให้เอา
อ๋
เพิ่น
เพิ่
อ
บ่ให้เอาเด้เพราะว่าเป็น
นเพราะว่าเมื่อคืนนี้ตอนที่ทาต้าใกล้สิคลอดน่ะหัวใจเพิ่นล้มเหลวหั้นนะ เพราะว่า
น้องต้าหัวใจล้มเหลว
เพราะว่าเพิ่นเป็นไทรอยด์เด้
อ๋อ
เป็นไทรอยด์
แม่นถ้าเอาอีกข้างหน้าน่ะมันอันตรายเกินเพิ่นว่า
อันตรายต่อแม่เลยเนาะ
แม่และลูก
แม่และลูกนำอีก
แม่นเพิ่นบ่ให้เอาเพราะเมื่อคืนนี้มันก็อยู่ในจังหวะที่ตาต้าใกล้สิคลอดถ้าแบบว่าอยู่ก่อนๆน่ะก็แฮ่งอันตรายไปอีก
อ๋อเมื่อคืนนี่อัน ล้มเหลวหัวใจล้มเหลวเลยเมื่อคืนนี่ ป๊าโธ่
เพราะว่าเราไทรอยด์เด้มันเกี่ยวกับหัวใจเพิ่นว่า
เกี่ยวกับไทรอยด์และพวกหัวใจเนาะ
แต่ก็ยังโชคดีอยู่
แต่อันนี้เพิ่นว่าว่าถ้าแข็งแรงแล้วเพิ่นให้ให้ไปตรวจ
อืม
แบบนั่นไทรอยด์อีกเดะเพิ่นว่า
ไปตรวจไทรอยด์เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ
แม่น
อ๋อน้องต้าเพิ่นเคยเป็นไทรอยด์พี่น้องไทรอยด์กินเลือดบ่
เคยเป็น แม่น
โอ้แม่นแล้วซะเนาะ อ่า ไทรอยด์กินเลือดนี่ก็สำคัญอยู่เด้พี่น้องเอ้ย อืมเนาะพี่น้องเอ้ยเอ้าเนาะบุญนำค้ำชู อืม อากาศก็เนาะร้อนอ้าวเนาะ
อ้าว
อ้าโธ่
อยู่ในแค่นี้
<laughs>
จนไปออกมาหมด
อา เอาๆเนาะเดี๋ยวเบิ่งนำกันซะเนาะว่าสิได้ อ่าครับมื้อนี้บ่หรือว่า อยู่ต่อเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวรอทางมีตู้เพิ่นมานี่ก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเพิ่นเข้าไปถามทางแพทย์อีกเทื่อหนึ่ง อืม อืมอ่าไปกับอันทางสบุญเข้าไปถามนี่แหละพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตไป ชงนมให้เพิ่นก่อน
เอาส่งนมเลยเนาะเออป้าป้าป้าใส่เนาะ
แม่นชงนมเลย
ส่งนมได้พี่น้อยเนาะอ่ะเนาะเดี๋ยวจังว่ากันซะเนาะ อ่าเดี๋ยวรอเบิ่งทางอันยายเพิ่นมาก่อน อืม นี่นะมีแต่อัน ขณะนั้นก็นอนอยู่นี่ก่อนก็ได้ยายเด้อนอนอยู่พักผ่อนอยู่นี่ได้นี่
ยายยังเต็งไปนอนยาย
ยังบ่ได้นอนเลยเจ้านี่เนาะ
นั่งเบิ่งเขาหยาง
แสดงว่าฉากแบตเตอรี่มันนี่ หลายวัตต์เติบเลยนี่เนาะ
เด้นี่ซื้อมาไปกินนี่
<laughs> โอ้ <laughs> มียังน่ะเขาจี้บ่
กะทีกะเต
อ๋อ
ซื้อมาเมื่อเช้าบ่ได้กิน
อืมเอาทรงนุ่มเนาะ ตัวเก่าบ่นั่นน่ะ
เจ้า
เออ ล่างออกเนาะ เอาน้ำร้อนล่างขวดนมเด้อ เพราะว่าขาเชื้อตัวเก่านำเด้ อืม มาเนาะ เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันอีกจักเล็กจักน้อยซะพี่น้องไอ้ต่อทางอนายายเพิ่นออกมาก่อนเนาะเดี๋ยวเชียงก็สิเข้าไปเยี่ยมไปยามเบิ่งก่อนบัดนี้เนาะแต่ว่าอาจจะบ่ได้ ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่าเป็นกะบ่อยากให้ ภาพที่อันนี้พี่น้องเอ้ย เนาะเอาตามนั้นแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรอสักครู่เนาะมาเบิ่งนำกัน อ่าเอาเนาะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งทาง อ่ามือใหม่เด้บาดนี่เนาะ เขย่าเขย่าอ่า
เอาเอาซองอ่อนก่อนบ่นุ
อ่า เออน้ำพอดีนุ่นเนาะล้างเต้านมนี่พอดีแล้วถึงละ
ใส่ซองอ่อนก่อนมันจังหวะ
อ่อนหนึ่งก็ได้
อ่อนหนึ่งว่าพอดีแบบจูดๆมันเบิด
อ่อนเออ แม่นอ่อนหนึ่งก็ได้ เพราะว่ากระเพาะยังคนน้อยยังบ่ทันได้แข็งแรงปานใดใช้เอาลงมาเต้าน้ำ อืม อืมเอาเนาะ
เฮ็ดเบิ่งดู
ใช้เป็นนี่ได้บาทนี่
เด้เบิ่ง
โมเมนต์อันนี้หรอวะเนาะ
บ่ของผู้ใหญ่
ตอนนั้นถ่ายรูปไว้ได้เราขี่แตกอีกแล้ว
เออนี่ของทางยายไว้นี่เนาะ เอานี่ใช่หรือเปล่าได้อยู่ต่อเราแล้วเจ้า
อืม
เจีย
เพื่อให้ลูกกินนมกล่องแล้วสิโต
อืม
ยังบ่ใหญ่
อืม
แลคโตเย็นนะ
มือใหม่เฮ็ดช้า
อืมจาก จากบวงหนึ่งเนาะ
ๆอ๋อ
อืม
มันเป็นชัวร์ๆได้พอกันร้อย
ใช่คือมือชันแท้นะ
ตื่นเต้นนะมือใหม่นั่น
ตื่นเต้น
พอตื่นเต้น
นี่นะมึงเบิ่งไงกะ
โอ้ยังตับตับอยู่เนี่ยเพราะอะไรนี่
จำมาบ่ จำนั่นแหละ
อืมเอา น้ำบ่ได้ฮ้อนเกินบ่พอดีอุ่นบ่
นี่ยังสินั่นอยู่
อ๋อ เบิ่งดวงขีดเด้อ เอาได้แล้วฮะ ปิดฝาบ่นี่เขย่าบ่นี่ คอยเด้ออย่าไปเขย่าแห้งเด้ อ่าเขย่า สิเลยเฮ็ดแบบสิ
เออพอแล้วอันนี้อัดเออเราก็เป็นอยู่ได้หากจังว่าเคยเลี้ยงน้องแต่เก่า
เออเยอะ
บ่เคยอะไร
<laughs> โยกอยู่เจียดใช่กันละ
อืม ไหน ป๊อเกือบพกให้ข่อยเลยเนาะ อุ้ยเสียงลมพังอยู่นี่
พอ
อย่าได้
พอตื่นเต้นอยู่
บ่ได้แม่นเปิดผาเบียร์ได้
ยังบ่ได้ที่
เออใช้ได้แต่บ่ตีให้แตกเด้อเบิ่ง
เขาเขาก็เย็น
อืม เพราะว่า อยากอุ่นนิดนึงเลยเนาะ
ถามเราแล้วเราบ่เคยมีลูกเด้เรา
เดี๋ยวอ่ะได้แล้วเนาะ ไปบัดนี้ มือใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะคอยฝึกคอยฝึกฝนไปเดี๋ยวก็เป็นกันเนาะบัดนี้เนาะ อ่ะเนาะทางสบุญออกมาได้เป็นได้เอ้ย
ไปบ่พ่อแพทย์เพิ่นเพิ่นไปกินข้าวเพิ่นน่ะรอสิหน่อย
อ๋อโอ้เที่ยงเลยเนาะ
แม่นเพิ่นพักเที่ยงเพิ่นอะไรสิหน่อยให้ไปถามใหม่
อืม
ไอ้พ่อแต่ในยังเพิ่นเอิ้น
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยเพิ่นเพิ่นฝึกหัดนั่นนะ ได้สิหน่อยเด้อเอื้อยเพิ่นว่าแต่เขาเจ้ามาเบิ่งแล้วเขาเจ้ามาเบิ่งว่าอาจสิเมื่อได้อยู่แต่ว่าต้องรอผู้เซ็นอนุมัติให้เมื่อเพิ่นไปกินข้าวอยู่
อืม เนาะ
ในตู้กินนี่ไปถามไปถามเพิ่นเพิ่นว่าอยู่ห้องไหนข่อยพาเพิ่นเข้าไปนั่งห้องอีกห้องหนึง
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยใช่น้องต้าหายว่ะดินเขาออกพิษ
<laughs>
เขาห้องพิษไปกินอีกเขาห้องตัวนั้นไปกินอีกที่จริงอยู่ห้องนี้
เออ
ในตู้เราอะสบุญกินตลกโมเมนต์มันดมห้องไอ้ดิ
อืม <laughs>
บัดใครเข้ามาบัดหาน้องต้าบ่เห็นเตียงไหนเขาเจ้าอ่ะเตียงแรกนี่ได้ว่ะ
เออ เออเนาะ อืม
ไปดูแล้วก็ฮ้วนอยู่อยากเมื่อค่ะ มาแล้วบ่จังเนาะเพื่อนพวกกันน่ะ
โอ้มันชื่อมา
แม่นหั้นแหละเนาะ โดยอ้าโธ่ มีตู้เราได้หยังคือกุกเลี่ยแท้นี่บ่
คือ
เอื้อยเพิ่นซื้อ
กล้วยมาบ่
โอ้ชาขออนุญาตลบลบทางเอาก่อนซะ
แนวกินมาให้กิน
ว้าโธ่พี่น้องเอ้ย
ลึกลิบ
ไปมาบัดนี้น้องูฝากเต็มเมื่อยเต็มมือ
ก ย ยังนี่
นี่
เจ้ามาขายต่อบ่
ยิ้ม
มาขายเครื่องว่าตู้
แม่น้องวน
แม่น้องบอลเอามาฝาก
อ๋อแม่น้องวอนเนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่แถวนี้เนาะ
ค่ะ แม่น
ว้าโธ่พี่น้องเอ้ยคักอยู่ซะแบบนี้เนาะ
พร้อมพากันกิน
ลึกเนาะเขาจีบ
อืม
มีหลาย อยากตัวใดเลือกกินเพิ่นซื้อมาต้อนไทเฮา
จี อืม อืมอืมอืม
อ้าวบ่แม่นเพิ่นมาแล้วบ่น่ะ
โดย
ข่อยก็ว่าแม่นเพิ่นกินข้าวแล้วบ่ไปมาเลยได้ผู้หนึ่ง
มันมาว่าตู้
เออหาดไปแม่ซะ
ไปเว้านำเบิ่งไป
ไปอีกว่าตู้
อืม
ไป
ไป
ไปไปถามเบิ่งอีกซะเนาะ
ถามอีก
เอาเอาให้แน่ใจเนาะ
เมื่อกี้นี่ตู้เฮ็ดอะไรอย่าลบห้องโอ้ย
เออลบไปลบมานี่แหละก่อน <laughs> ย่างไปย่างมานี่แหละ
ไปเลยข่อยคืนนี่ข่อยก็แตกแตกแตก
ไปเราอ่ะ
เออ
ไอ้หมูไม่เอ้ยอยู่เด้อ
<laughs> โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยเออ
คุณคุณก็กระเป๋าก็ป้าอยู่ที่แหละนี่
อืม <laughs> โดยอันมานํกันบ่คนนี้ก็คนบ้านเดียวกันบ่อ๋อ
มาเอานมให้หลานค่ะ
เยี่ยมพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกันคนนี้ก็เนาะอ๋อได้จักเดือนแล้วเราคนนี้น้องโม
เจ็ด เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนอีกสองเดือนเนาะโอ้ใกล้เด้ดินี่ก็เนาะอืมเดี๋ยวเอามีตู้เอาได้นี่เพิ่นอ่าซื้อมาฝากเอาลองกินเบิ่งอยู่ฮะเอาดูได้อืมผมมีแฮงยังบ่ทันได้นอนซ้ำเนาะ
หนาว
อ่าเอาพี่น้องมีแต่ว่ารอรุ่นรอชมเบิ่งนำกันถ้าเดินทางกลับมื้อนี้ก็บ่ได้มื้อฮอดบ้านฮอดช่องจังพักผ่อนเนาะจังนอนเงือบไปจักสอง สาม สี่ชั่วโมงแล้วจังมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงเนาะอ่าดีดอกพี่น้องเอ้ยกลับมาแล้วบัดนี้ฮะ
มันร้อน
ฮ้อนโพดบ่อ่าบ่แล้วอืมเอาน้ำใส่หน่อยนึงเนาะเอาน้ำแบบพอดีอุ่นเนี่ยฮ้อนลานี่โอ้ลวกปากคนน้อยได้อืมเอาหน่อยนึงเนาะใส่นิดนึงแช่ไว้อย่างนี้แหละบ่ใส่ดอกเนาะอ่าเอาซะโอเคเด้อซะน้องมูเด้อเนาะรุ่นเราชมน้ำกันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิยังว่ากันทำได้บัดนี้เนาะอยู่ดีไม่แห้งกันเบิดสุขุสุคนทั้งแม่และลูกอ่าหนึ่งมาสำคัญเลยกะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละเนาะเป็นกำลังใจมาให้พี่น้องเอ้ยจนได้อ่าเบิ่งน้ำกันจนจบจนทั้งนี่แหละเนาะอ่าทางน้องตาหนึ่งมาสำคัญกับทางน้องมูผู้ดูแลใกล้ชิดแล่นชื่อหยังต่างๆแม่นบ่ได้พี่น้องชื่อหมอนชื่อหยังเนาะเบิ่งแยงน้ำกันเอาสู้ๆเด้อเนาะอ่าสิล่มได้ได้เรากับพี่น้องเอ้ยตาก็ลอยได้ <laughs> บ่ได้นอนเนาะโดยโดยโดยเอามีแต่ว่าลาพี่ลาน้องเด้อสวัสดีเด้อเอาเนาะอืมโดยโดยน้องพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเนาะมีแต่ว่าตามนั่นแล้วพี่น้องเอ้ยเชียงก็สิได้ลำลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะติดตามรับชมเบิ่งน้ำกันอีกต่อไปว่าสิได้เดินทางอ่าพาน้องต้าได้ลูกอ่าพร้อมด้วยครอบครัวที่มานํกันนี่เดินทางกลับเวลาอะไรเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้บ่เสียงลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะเอาไปแล้วพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้ออ่าเนาะมีแต่หน่วยงามๆแท้นี่บ่เอาเนาะ